ตำนานญี่ปุ่นสยอง เส้นทางที่ไม่เคยปรากฏใน จี พี เอส คิทมิชิ คำเตือนจากชาวบ้านในจังหวัดยามานาชิบนภูเขาลึกที่ไม่มีชื่อเสียงนักมีข่าวเล่าต่อกันมาว่ามีเส้นทางหนึ่ง ที่ไม่เคยปรากฏในแผนที่ไม่เคยขึ้นใน จี พี เอส ไม่ว่าจะใช้แอปอะไรก็ตามเส้นทางนั้นมักจะปรากฏในคืนที่มีหมอกหนาเป็นพิเศษและมันจะเรียกเฉพาะผู้ที่กำลังหลงทางหรือกำลังมีความทุกข์ใจเท่านั้นนักท่องเที่ยวที่หายไปมีเรื่องเล่าว่าเมื่อสิบปีก่อนชายคนหนึ่งชื่อฮายาโตะได้ขับรถขึ้นเขาเพื่อหลีกหนีจากความเศร้าหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตกระทันหันขณะขับรถ ในหมอกเขาพบทางแยกที่ไม่เคยเห็นบนแผนที่ใดๆ จี พี เอส ของเขาดับชั่วขณะแล้วก็แสดงลูกศรชี้ไปยังถนนที่ไม่มีชื่อเขาคิดว่านั่นคือทางลัดจึงเลี้ยวเข้าไปแล้วเขาก็หายไปรถของเขาถูกพบจอดอยู่ริมป่าลึกในอีกสามวันต่อมาแต่ภายในว่างเปล่าไม่มีรอยเท้าไม่มีร่องรอยการต่อสู้มีเพียงข้อความที่เขียนด้วยลายมือบนกระดาษเขียนว่าที่นี่เวลาไม่เดินหน้าอีกต่อไป ผมเจอเธอแล้ว แต่เธอไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป เรื่องเล่าของคนรอดชีวิตมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่อ้างว่าหนีออกมาจากเส้นทางนั้นได้เป็นชายแก่เจ้าของร้านขายชำในหมู่บ้านใกล้เขานั้นเขาเล่าว่าเคยหลงเข้าไปเมื่อตอนยังหนุ่มเขาจำได้ว่าถนนเริ่มเลื้อยเป็นวงก้นหอยเสียงนาฬิกาเริ่มเดินถอยหลังและป่าไม้รอบตัวกลายเป็นสีดำสนิทเหมือนหมึกเขาเห็นเงาของคนเดินไปมาข้างหน้า แต่เมื่อเข้าใกล้มันคือร่างที่ไม่มีหน้าเขาวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตและได้ยินเสียงภรรยาที่ตายไปแล้วมากระซิบว่าอย่ามองย้อนกลับไปเขาไม่เคยมองกลับหลังอีกเลยและเขาบอกว่าทุกคืนฝันร้ายว่า จี พี เอส ในมือของเขาชี้ไปที่ถนนเส้นนั้นอีกครั้งขอห้ามและคำสาปชาวบ้านเชื่อว่าเส้นทางนี้เป็นมิชิฮาเมะหรือถนนต้องห้ามมันจะดึงดูดวิญญาณคนที่ยังยึดติดกับอดีต ให้เข้าไปอยู่ในเวลาที่หยุดนิ่งผู้ที่หลงเข้าไปจะไม่แก่ไม่ตายแต่จะติดอยู่ในช่วงเวลาที่พวกเขาอยากย้อนกลับไปที่สุด และจะไม่มีวันออกมาคุณพร้อมจะตามหาเส้นทางนี้หรือไม่ บางคนบอกว่าหากคุณเปิด จี พี เอส ตอนตีสามในคืนที่หมอกลงจัดแถบยามานาชิแล้วพึมพำชื่อของผู้ที่คุณอยากเจออีกครั้งเส้นทางนั้นจะปรากฏขึ้นแค่ครั้งเดียวแต่หากคุณเลี้ยวเข้าไปอย่าหวังว่า จะได้กลับมาอีกเลยกดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของ องค์การฟังมากกว่าการเห็น